พาชม สิ่งเล็กสิ่งน้อยที่ปลูกไว้ในบ้านนะครับ อาจจะเล็กๆน้อยๆแต่ก็สร้างความสบายตาสบายใจให้ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นทั้งผักนะครับผม มีทั้งผักขี้ส้มขี้ขมแล้วก็ ใบหอมใบเลื่อยนะครับ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ปลูกไว้บริเวณบ้านของเรานะครับ พวกนี้ดอกไม้ต้นไม้พวกนี้อาจจะไม่มีประโยชน์ในทางอาหารแต่เขา สร้างความสบายตาสบายใจให้ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นผักนะครับผม ครับผม ผักอันนี้เราก็กินแทบไม่ทันนะครับเราก็ค่อยๆค่อยๆเก็บเก็บกินนะครับผม สิ่งนี้ที่เราปลูกไว้บริเวณบ้านนะครับ เรามีพื้นที่บ้านเราก็ต้องปลูกไว้ให้เกิดประโยชน์นะครับ เป็นอาหารท้องแล้วก็เป็นอาหารตาแล้วก็เป็นอาหารใจไปด้วยนะครับ เนี่ยครับผม ต้นสูงออกดอกแล้วนะครับ ต้นสูงออกดอกแล้วนะครับ บอนสีนี้ก็เป็นอาหารตาแล้วก็อาหารใจนะครับ สีสวยนะครับผม นะครับสีสวยหลากหลายสายพันธุ์นะครับ หลากหลายสายพันธุ์ มะเขือเทศเราก็ปลูกไว้นะครับ มะเขือเทศเราก็ปลูกไว้ พื้นที่ว่างอย่าปล่อยให้ ให้ไร้ประโยชน์นะครับต้อง สร้างประโยชน์นะครับผม ต้องสร้างประโยชน์นะครับ พวกผักต่างๆนะครับผม นี่ก็เริ่มจะโรยแล้วนะครับ โรยแล้วนะครับแล้วก็ปลูกไว้ก็ เก็บทานไม่ค่อยจะทันนะครับผมเพราะว่าโตไวมากนะครับเพาะไว้นะครับ เพาะไว้ลืมไปว่าเป็นเพราะอะไรคุณแม่เป็นคนเพาะนะครับ ส่วนนี้เป็นคะน้านะครับผม คะน้านี่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมีนะครับ สวยงามนะครับผมขึ้นดอกแล้วเก็บทานไม่ค่อยจะทันนะครับผม เก็บทานไม่ค่อยจะทันเลยนะครับ มะเขือเทศก็กำลังลามขึ้นมานะครับผม ส่วนนี้ก็คือ เรดโอ๊กนะครับ เรดโอ๊ก นะครับ พวกนี้ก็ เก็บทานไม่ค่อยจะทันนะครับ เก็บทานไม่ค่อยจะทันนะครับ เพราะว่าเราเน้นปลูกในการ ทานเองหรือมีคนข้างบ้านมาขอ แล้วก็แบ่งให้นะครับผม แล้วก็แบ่งให้ นี่อย่าคิดว่ายากนะครับผักขมนะครับผม ผักขมดีมีประโยชน์นะครับ สามารถ นำไปต้มหรือนึ่งก็ได้นะครับ จิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลยนะครับ จิ้มน้ำพริกอร่อยมาก พริกเราก็ไม่ได้ซื้อนะครับเราก็เก็บเอา ปลูกไว้ที่บ้านของเราเองนะครับผม ส่วนกล้วยนี้ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทอง ครับผม เนี่ยครับผมอันนี้สุกินีเขียวนะครับ สุกินีเขียวลงดินไว้นะครับ นี่ก็เป็นพริก เป็นหอมทองนะครับผมแล้วก็ปลูกไว้ข้างบ้านนี่เองครับ ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ครับดอกไม้แล้วก็เก็บปลูกไว้เพื่อบูชาพระนะครับผม เนี่ยครับหอมทองนะครับ หอมทองก็อีกนานกว่าจะ ออกปลี ออก ผลนะครับผม นี่ก็เป็นต้นขมนะครับผักขมนะครับ บอนสีนะครับผม มะอึกกำลังออกลูกนะครับกำลังติดลูกนะครับ มะอึก ส่วนนี้ก็อีกนานครับกว่าจะโตนะครับมะยงชิด บอนสีนี่ก็สวยสดนะครับ มะละกอ อันนี้ก็เป็นพริกนะครับ เป็นพริกเราก็ต้อง ออกให้กล้าไว้นะครับส่วนนี้เป็นสุกินีเขียวนะครับ สุกินีเขียวนี่ก็เป็นพืชตระกูลแตงหรือตระกูล ตระกูลฟักทองนะครับแต่ว่า ลูกของเขานั้นจะเป็นลูกที่ คล้ายๆแตงมากกว่าฟักทองนะครับแต่ว่าดอกของเขาเหมือนฟักทองมากเลยนะครับ สุกินีเขียวนะครับก็ ติดลูกแล้วนะครับผม ก็ติดลูกแล้วนะครับ ติดลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ บางบางบางดอกบางลูกก็ยังยังไม่ติดดีนะครับ ตัวนี้ก็คือ กล้วยแล้วก็ สับปะรดนะครับพื้นที่ในบ้านนะครับผม ใช้สอยให้เกิดประโยชน์นะครับที่มีเยอะก็คือพริกนะครับเพราะว่าเราใช้เป็น อาหารประจำวันนะครับผม ส่วนนี้ก็คือผักหวานนะครับก็ทอดยอดนะครับ ทอดยอดออกมาเรื่อยๆนะครับเก็บทานไม่ทันนะครับผม นี่ก็เป็น สตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ก็ปลูกในกระถางนะครับผม ปลูกในกระถางส่วนนี้ก็เป็น บอนสีคุณแม่ชอบบอนสีนะครับ ให้ความสวยงามสบายตาสบายใจครับผักพายนะครับ เขามีรูปร่างคล้ายๆกับพายที่ใช้พายเรือก็จึงเรียกว่าผักพายก็ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ที่บ้านเลยครับผมก็ เอาไว้ทานกับเป็นแกล้ม แก้มลาบแก้มก้อยนะครับผมหรือจะทานกับส้มตำก็ได้นะครับอันนี้ก็คือผักหวานนะครับ ที่ปลูก แซมกับลำไยครับผม กำลังแตกยอดพอดีเลยนะครับกำลังแตกยอดพอดีเลย นะครับ ผักหวาน พริกนี้เราก็ไม่ต้องซื้อนะครับ เราปลูกเองที่บ้านนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้านเลยครับ และนี่ก็ผักหวานนะครับ ต้นเตี้ยๆแต่ก็แตกยอดแล้วนะครับ ต้นหอม นะครับ ไว้ทำอาหารนะครับ ดาวเรือง นะครับ แล้วก็นี่ก็คือบอนสีนะครับ สีสวยเชียวนะครับ แตกดีมากเลยนะครับ บอนสีนะครับผมแตกดีมากแล้วก็ต้นหอมนะครับ อันนี้ผักหวานนะครับผม มีกะเพราขาวมี ผักชีใบเลื่อยนะครับผมผักขม มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นอาหารของเราทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับผม ผักหวานเมื่อเก็บไปวันก่อนวันนี้ก็แตกยอดอีกแล้วนะครับ ก็แตกยอดอีกแล้วครับผม เราก็ไม่ต้องไปซื้อที่มันแพงๆนะครับ พริกเอยนะครับ เราก็ไม่ต้องซื้อแค่เก็บเอาในบ้านเลยนะครับ เราก็เก็บเอาในบ้านนะครับ พริกเอยนะครับ โอ้ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรมันก็เสียนะครับ เนี่ยครับผม เสียนะครับ เสีย เนี่ยครับ ปัญหาของคนที่ปลูกพริกนะครับ เป็น มันเสียนะครับ นะครับ เนี่ยครับผม เสียนะครับ แล้วก็นี่ก็คือต้นผักหวานครับผม เนี่ยครับผม วันก่อนเพิ่งเก็บไปนะครับ วันก่อนเพิ่งเก็บวันนี้โอ้โหแตกยอดเต็มเลยนะครับผม แตกยอดเต็มเลยนะครับ พอสองสามวันก็ เก็บนะครับ ผักหวานนะครับผม นะครับ เนี่ยครับผม มะเขือเทศส้มนะครับ เราก็เก็บทานไม่ทันนะครับ เก็บทานไม่ทันนะครับมะเขือเทศส้ม นะครับ มะเขือเทศส้ม อันนี้ก็เป็นผักหวานนะครับ โอ้โห ดูสิครับท่านผู้ชม ผักหวานแตกยอดเต็มเลยนะครับ เนี่ยครับผม ต้นเดียวนะครับ แตกยอดเต็มเลยนะครับผม แตกยอดเต็ม ต้นยอก็ปลูกไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบทำห่อหมกนะครับ ห่อหมกนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลยครับพระเอกครับ ผักหวานนะครับ โอ้โห แตกยอดออกเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นะครับ เนี่ยครับยอดผักหวานครับ แตกยอดออกเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยผักหวานครับ เนี่ยครับผม แตกยอดออกเต็มเลยนะครับ ผักหวานนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ผักหวานนะครับ ผักหวาน ผักหวานนะครับ เนี่ยครับผม แตกยอดออกเต็มเลยนะครับ ผักหวานนะครับ แตกยอดออกเต็มเลยครับผม โอ้ โอ้เวลาผักหวานนั้นเลยครับผม โอ้โห สงสัยจะได้เก็บกำมังเนี่ย นะครับ สงสัยจะได้เก็บแล้วกำมังนะครับเนี่ย เนี่ยครับผม ยอดผักหวานครับ เยอะแยะเลยนะครับผม อันนี้ก็คือพาดู พืชผักที่ปลูกไว้ในบ้านนะครับ เราก็ ทำเอามาเป็นอาหารได้เลยนะครับ ทำเอาเป็นอาหารได้เลย เรามีทั้ง ผักสด มีทั้งผักทำแกง มีทั้งผักเครื่องปรุงนะครับ อันนี้ก็คือพาท่านผู้ชม มาดูผักที่แม่ผมปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคอยเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์นะครับผม สำหรับ ว่าด้วยการพาดูต้นผักหญ้าใบไม้ที่บ้านก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ที่รับชมครับผม สวัสดีครับ